สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย ร่วมกับกองบังคับการตำรวจนครบาล สาม จัดกิจกรรมเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ป่าณวัดสุทธาโภชน์พันตำรวจเอกสุนทรเกียรติคล้ายกรุดรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล สาม เป็นตัวแทนพลตำรวจตรีสราวุธจินดาคำผู้บังคับการตำรวจนครบาล สาม เป็นประธานกล่าวเปิดงาน กิจกรรมเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ โดยการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ป่าณวัดสุทธาโภชน์ฉลองกรุงแปดแขวงทับยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร พันตำรวจเอกพันลบสำราญสมผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อยกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงาน พร้อมด้วยพันตำรวจเอกชนาวิน พวงเพชรรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล สาม ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล สาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตลาดกระบัง ผู้แทนโรงพยาบาลลาดกระบังกรุงเทพหัวหน้าสถานีดับเพลิงลาดกระบัง ประธานคณะกรรมการกตตรทุกสนในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล สาม ตลอดจนข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล สาม แขกผู้มีเกียรติและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมในเขตกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองน่าอยู่สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมเป็นที่น่ายินดีในวันนี้ที่พสกนิกรทุกหมู่เหล่าได้มาชุมนุมโดยพร้อมหน้ากันเพื่อร่วมมือร่วมใจกันทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เนื่องในวันปิยมหาราชประจำปีพุทธศักราช สองห้าหกหก เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่านโดยแบ่งกิจกรรมออกเป็นสามกิจกรรมได้แก่จุดที่หนึ่งกิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดพื้นที่ ลานอเนกประสงค์เก็บขยะ กวาดพื้นถนนบริเวณอุโบสถวัดสุธาโภชน์และห้องน้ำพระสงฆ์จุดที่ สอง กิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกต้นไม้บริเวณลานจอดรถด้านหน้าวัดสุธาโภชน์จุดที่ สาม ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำณบริเวณคลองลำปลาทิว และจุดที่ สี่ ถวายสังฆทานพระสงฆ์ที่เคยถวายการวิปัสสนากรรมฐาน ได้รับพระราชทานพัดยศกลุ่ม หกจำนวนสองรูป ภายในอุโบสถวัดสุธาโภชน์ได้รับวัตถุมงคลเพื่อความเป็นสิริมงคล
วันนี้ สน.จระเข้น้อย ได้ทำกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยได้ร่วม ประสานงานดำเนินการกับสำนักงานเขตลาดกระบัง โรงพยาบาลลาดกระบังกรุงเทพมหานคร คณะกตลสน.จระเข้น้อยและกตล ของกองบังคับการตำรวจนครบาลสามเราและมีตัวแทนของผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม มาร่วมเป็นประธานในการเปิดงาน ในการทำกิจกรรมจิตอาสาครั้งนี้ได้มีการทำความสะอาดภายในวัดสุธาโภชน์ ปลูกต้นไม้ บริเวณลานจอดรถ ปล่อยพันธุ์ปลาที่คลองลำปะทิวด้านข้างวัดสุธาโภชน์ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาชุมชน ให้น่าอยู่ เพื่อสร้างเสริมจิตสำนึก ของประชาชนและข้าราชการตำรวจให้เป็น บุคคลที่มีจิตสำนึกที่ดี เป็นคนดีของสังคม เพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมที่ดีต่อไปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวันปิยมหาราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงนี้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
Audio Jungle.